เอ๊ะจิรากรถูกโยงดราม่า พนักงานสาวถูกไล่ออกเพราะไม่ไหว้ ต้นสังกัดแจงด่วน ไม่ได้ร้องขอให้ลงโทษใคร กำลังเป็นกระแสร้อนแรงในโลกโซเชียล หลังจากที่มีพนักงานสาวรายหนึ่งออกมาโพสต์ติ๊กต็อก เล่าประสบการณ์ที่เธอถูกไล่ออกจากงาน โดยระบุว่าสาเหตุที่ทำให้เธอต้องตกงานอย่างกระทันหันนั้น เกิดจากการร้องเรียนของดารานักร้องท่านหนึ่งที่ไม่พอใจ เพราะเธอไม่ไหว้และไม่เปิดประตูให้ ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลายคนพยายามค้นหาข้อมูลว่านักร้องคนดังกล่าวเป็นใคร และมีเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างไร ต่อมาชื่อของเอ๊ะจิรากรถูกโยงเข้ามาเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้ ทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ บางคนตั้งคำถามว่าเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้พนักงานสาวถูกไล่ออกจริงหรือไม่ และขณะที่อีกฝ่ายก็มองว่าอาจเป็นการเข้าใจผิด หรือการให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อน เพื่อเป็นการชี้แจงข้อเท็จจริง และยุติกระแสข่าวลือที่กำลังลุกลาม ต้นสังกัดของเอ๊ะจิรากรอย่าง ME RECORDS จึงได้ออกแถลงการณ์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย โดยระบุว่า ในวันที่ 29 มกราคม 2568 เอ๊ะจิรากรได้เดินทางไปที่ร้านกระเป๋าแห่งหนึ่งเพื่อเลือกซื้อกระเป๋าเดินทาง โดยในระหว่างการใช้บริการเขาได้สอบถามเกี่ยวกับสินค้า แต่กลับไม่ได้รับคำแนะนำที่ควรจะเป็น และไม่ได้รับการบริการที่เป็นไปอย่างสุภาพ หลังจากนั้น เอ๊ะจิรากรจึงได้แจ้งความคิดเห็นเกี่ยวกับประสบการณ์การใช้บริการ ผ่านทาง LINE Official ของทางร้าน โดยมีเจตนาเพียงเพื่อให้ทางร้านพิจารณาปรับปรุงการให้บริการ ไม่ได้ต้องการให้พนักงานถูกลงโทษหรือให้มีการไล่ออกแต่อย่างใด ซึ่งในแถลงการณ์ยังระบุชัดเจนว่า การตัดสินใจไล่ออกพนักงานสาวเป็นดุลพินิจของร้านแต่เพียงผู้เดียว ต้นสังกัดและตัวศิลปินไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลงโทษพนักงาน นอกจากนี้ ME RECORDS ยังขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายในการเสพข่าวอย่างมีวิจารณญาณ หลีกเลี่ยงการให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง หรือใช้ถ้อยคำที่อาจทำให้ศิลปินได้รับความเสียหาย หากพบว่ามีการกล่าวพาดพิงที่เป็นเท็จ ทางต้นสังกัดจะดำเนินการปกป้องสิทธิ์ของศิลปินตามความเหมาะสม อย่างไรก็ตาม ฝั่งของพนักงานสาวที่ถูกไล่ออกก็ได้ออกมาโพสต์โต้กลับเช่นกัน โดยเธอยืนยันว่าเธอถูกไล่ออกกระทันหันจริงๆ และหัวหน้างานแจ้งเธอว่าการไล่ออกครั้งนี้เกิดจากดารานักร้อง ที่ไปร้องเรียนว่าเธอไม่ไหว้และไม่เปิดประตูให้ ซึ่งเธอเองก็รู้สึกตกใจ และไม่เข้าใจว่าทำไมเหตุการณ์จึงบานปลายมาถึงจุดนี้ พนักงานสาวยังระบุเพิ่มเติมว่า เธอไม่รู้จักดาราคนดังกล่าวมาก่อน และจำไม่ได้ว่าเคยให้บริการใครเป็นพิเศษ นอกจากนี้ เธอยังกล่าวว่า ทางร้านไม่ได้มีกฎว่าต้องไหว้ลูกค้าทุกคนเสมอ การให้บริการขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความเหมาะสม อีกทั้งในวันที่เกิดเหตุ เธอเองก็ทำงานตามปกติ ไม่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือจงใจให้บริการไม่ดีแต่อย่างใด เมื่อโพสต์ของพนักงานสาวเผยแพร่ออกไป ก็ยิ่งทำให้โซเชียลลุกเป็นไฟ ชาวเน็ตแตกออกเป็นสองฝั่ง บางส่วนแสดงความคิดเห็นว่า หากเอ๊ะ จิรากรเพียงแค่ร้องเรียนเกี่ยวกับบริการจริงๆ ก็นับว่าเป็นสิทธิ์ของลูกค้า และไม่ควรเป็นเหตุให้ถูกโจมตีเช่นนี้ เพราะในหลายๆธุรกิจ การร้องเรียนจากลูกค้าถือเป็นเรื่องปกติ ซึ่งผู้ประกอบการควรใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการพัฒนาบริการของตนเอง ไม่ใช่เป็นเหตุให้พนักงานต้องถูกไล่ออก ในขณะเดียวกันก็มีอีกฝ่ายที่มองว่า การไล่ออกพนักงานสาวเพียงเพราะไม่ไหว้หรือไม่เปิดประตูให้ นั้นเป็นการลงโทษที่รุนแรงเกินไป และตั้งคำถามว่า ทางร้านมีหลักเกณฑ์อย่างไรในการพิจารณาโทษของพนักงาน บางคนมองว่าหากพนักงานให้บริการไม่ดี ทางร้านควรมีการตักเตือนก่อน ไม่ใช่ไล่ออกทันทีโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า ปัจจุบันแม้ว่าทาง ME RECORDS จะออกมาแถลงการเพื่อปกป้องเอ๊ะ จิรากร แต่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลก็ยังคงดำเนินต่อไป หลายคนยังคงติดตามความเคลื่อนไหวของทางร้าน และตัวพนักงานสาวว่าจะมีการออกมาชี้แจงเพิ่มเติมหรือไม่ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงพลังของโซเชียลมีเดียที่สามารถขยายประเด็นให้กลายเป็นดราม่าขนาดใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว จากเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับบริการ กลายเป็นการโต้เถียงในวงกว้างเกี่ยวกับสิทธิของลูกค้า และความยุติธรรมในการตัดสินใจของผู้ประกอบการ ในท้ายที่สุดประเด็นนี้จะจบลงอย่างไร ยังคงต้องติดตามกันต่อไป